แอ๊บอ่องออของดีเมืองเหนือ มีใครรู้จักกันบ้างคะอ่องออหรือแอ๊บหมองหมูนะคะ
แอป
เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวเหนือจริงๆแล้วแม่เราไม่ได้เป็นคนเหนือนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
ซึ่งแม่เรานะคะก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ได้ชอบนะคะ ก็สามารถปัดเลื่อนไปได้เลยนะคะการปรุงนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปแม่เรานะคะก็จะทำง่าย
วิธี ของ
ๆนะคะ มีรสดี มีผงนัว มีน้ำปลา มีพริกผักก็มีผักชีลาว
ส่วน
ต้นหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปห่อใบตองค่ะ แอ๊บภาษาเหนือนะคะ แปลว่าการห่อทีนี้จะทำแอ๊บอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็แค่เปลี่ยนเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะเราทำการห่อใบตองเสร็จแล้วนะคะ
เรา
ก็เอาไปย่างค่ะย่างด้วยใบตองเนี่ยมันก็จะทำให้หอมขึ้นด้วยนะคะแอ๊บนะคะก็ต้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
การ กิน
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะย่างด้วยเตาอบอัจฉริยะค่ะรุ่นนี้เลยนะคะ
รุ่น
AlectricSmartOven ค่ะทำได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ จะทอดก็ได้นะคะยังคงความฉ่ำนะคะ
แล้วตัวนี้นะ
ของเนื้อสัตว์ให้ด้วย เพราะว่าเขา steam ไปพร้อมกับไอน้ำค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
และ
ออกมาร้อนๆเลยค่ะ แอ๊บอ่องออชาตินะคะ
รส
มันจะออกมันๆนะคะ แล้วก็เหมือนแกงอ่อมแบบแห้งๆกับข้าวเหนียวนะคะ
กินค่ะ
ร้อนๆนะคะ จ้วงเข้าไปนะคะ ก็คือที่ว่าแต่ว่ามีใครเคยกินแอ๊บอ่องออกันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ
สุด